ไม่เลย
กินข้าวเด้อพี่น้อง เอามาแต่สารคาม
ย่านแล้วหน่อย
กล่องคือมืดแท้กล่องเป็นหยังมามืด
แล้วกล่องมือ
เนาะ
กล่องมือบ่แก่
<laughs> ลาบเห็นลาบบ่พี่น้องเห็นลาบบ่
หน่อยไม่หน่อย
กินลูกกินกินก้อนโลดลาบเลือดต้มไก่
เบิดก่อนเอาไหมเขาเนาะ
ข่อยอิ่มข่อยโพดตำมะฮุ่งข่อยเจ็บท้องข่อยกินตำมะฮุ่งผู้เดียวบักแงะบักหลายนังเว้นน่ะ
หอมเถี่ยหอมตะเทียนเขาก็แบกเขาลงรถเฟกเพื่อนเนาะ ดีแต่ว่า
บายกินแม่บายทางพี่บ่จังแก้มกินหยังบ่ได้เผ็ดบ่เผ็ดบ่
ปากเป็นแผล
ป๋องกับแป้งมันเหลือเรากินอะไร
ต้มบ่เผ็ดนี่ล่ะต้มไก่น่ะ
ปากเป็นแผลมันกินยาก
ปลากระป๋องปลากระป๋อง ผมมา
แล้วมันกินก่อนเลย
กินยากแล้ว
ท่านอยาก เดี๋ยวมันจะกินที่หลังดอกมันกำลังระบายสีอยู่นิ้วน่ะ
มาไหนเบิ่งหนัง
เฮ้ยครับไปเรื่องกระเป๋ามาไปบวช
ใหญ่
เขาอยู่ในห้อง
ไอ้นี่ไว้ในห้องเด้
ไม่แน่นำแน่
แกงนา
คือเพิ่นแม่บันมากินลาบในเจ้าก็ได้จะลืมเล่าบ่
เรื่อง
เออ
มานี่มานี่มานี่
เอิ้นเล่าแม่เจ้าก็ได้
มามามา
อ่านทิ้งตัวพี่
มากินลาบ
มาลูกมากินลาบมาพี่
พวกกลุ่มต้นใหญ่
มาแม่บันไม่ใส่
ๆบ่อยู่งาเข่า
กินลาบเอาไหมมานี่แล้วซื้อลาบมาสู่กินนี่
หอดทอดปะเนี่ยนี่
มันว่าได้ไหมไม่ใช่ถ้วย
กูกินแล้วอะ
กินแล้วก็ว่ามานั่งเล่นน้ำหลานค่ะบ่
มามา
กินแล้วก็ว่ามามันว่า
มาแม่บ้านเฮ็ดหยังเนี่ย
มันได้
เป็นนี่ยังความว่ามันตีอยู่บ่เป็นมันคือไห้
ก็เรียนมาความข่อยคนเดียว
โอ้ยมันอยาก
แต่เก่ามันคือบ่เป็นจังซี่
กวนให้เมีย
ย่านของไม้
มันย่านคนแปลกหน้านี่ล่ะ
ย่านนะ
ย่านแปลกหน้า
ย่านคนแปลกหน้า
เห็นบักไหมลูก
บ่อิ่มซ้ำได้เมียซ้ำเฮ้ยแม่ก็บ่อิ่ม
ย่านคนแปลกหน้า
แต่เก่ามันบ่เป็นจังซี่
มาเฮ็ดหยังคือบ่ไปรีอยู่เฮียนกับพ่อซั่นน่ะพ่ออยู่ไส
ฮะต้มไก่
เนี่ยต้มไก่ไปป้อนมัน เอาไว้ถ้าป้อนมันเป็น
ใส่หัวดิว่าใส่หัวดิว่า
โอ้ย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 มียังล่ะมันยัง
มานั่งพี่มานั่งพี่ มานั่งพี่
พี่ว่านั่งขางนี่แม่พี่
พยาบาลนี่นิ่มเอา
ไม่ยัง
หมาหมาหลายหลายเหยียบหมาลงเอื้อกมันเสียงป่าลงบน เรียกขึ้นสักที
ลมแห้งแต่บ่
แห้งอยู่
โอ้
มันตำหมากันบ่มันเหยียบหมาแล้วบ่ มาจะคนละลูก
ว่า
สี่คนพ่อแม่ลูก
ไง
โอ้ยถ้าอย่ามองน้ำมันจากร้าน
เยอะนั่งเลยเยอะ
เป็นห่วง
นั่งเลยนั่งเลย
ต้มไก่กันนี่
เออเนี่ย
โอ้ยเขาก็กินแล้วก็สิแซ่บ
น้ำนี้อ่ะ สั่งข้าวพี่จ้ะ
เดี๋ยวสองตอนปีนี่
อีหยัง
จุ
ชั่วบ่บ่เจ้า
เออ เดี๋ยวสองตอน
มากกว่านี้ก่อนเลย
นี่ลาบลาบลาบช่วยด้วย
อันนี้ลาบซอย อันนี้ลาบฟัก
อ๋อ
เอาฟังเถอะ
เออขมกับเจ้า
ตายบ่เรื่องก่อน
เออใจดีของหลาย
อืม
ของเนี่ยใช่ของเนี่ย
มาแต่ง
ไอ้สิ่งนี่ไหนอ่ะ
ผักเกียงอยู่บ่ค่อยล้างบ่เกียงหรือบ่เกียง
เรื่อง
ม่วนใส่รถ
หอยเบิร์ดเลย
มันจะต้องขวางตัว
อ๋อ ผมกับมาหน่อยเอามา
ผมใจบ่เรื่องเนาะ
ผมก็รู้จัก
ผมใจบ่เรื่อง
เป็นดีแต่นี่
ผมทำนั่งถึงหมดแล้วมา
เราเอาบีมาให้น้ำตีนะเช้ามื้อนั่นน่ะมีบีพร้อมซะบ่
เออ
บีแบบใดบี
ไม่ถูก
ใส่ถุงยังอยู่ซะบ่
เบิ่นน่ะ
ก็สิของแท้ตัวขางัวก็สิดีบี
เจ้าของเสียงเนาะเจ้าของเสียงดิเจ้าของเสียงน้องขวาง
มันเป็นเจ้าของเนี่ย
เนื้อเราสดคือหยังนี่ตัว
ตอน
เราเอามาให้บักหลายหนึงเนื้อมื้อนั้นมันแม่นสิหลายโลมันแม่นสิ3-4โลอยู่บ่สิน
เจ้าไปสาย แล้วเจ้าเจ๊ได้แก้วครึ่งบี
อ๋อโรงเรียนเขาไปเยี่ยม ราชภัฏร้อยเอ็ด
น้ำ
พ่อไปเรียนเนี้ยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็น20กว่า
ว่าน้ำตูมมันกินแน่ละ
มันยังเรียน
อันอยู่เย็นอยู่ห้องฟิตพอไว้นะสามสองขวด
20กว่าโลจากโรงเรียนไปเลยไกลยัง
ปล่อยได้
ปิดหมด
คนหนึ่ง
ไปนอนกับลุงดีกว่า
เออ
เนาะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวลุงกางเต็นท์แน่นอน
นอนกับลุงไหม
ไปป่ะ
เว้าไทยบ่อย่างไทย
บัวบ่อย
ฟังได้สองภาษาว่าได้สองภาษากันอยู่ส่วนมากกันนี่ล่ะ
อ่าเอาเล่าบ่จอยจะรู้เรื่อง
บ่รู้เรื่อง
เขาหัดได้ต้องไปโรงเรียน
เพราะว่าเมื่อก่อนมันอยู่พุ่น
ถนัดเขาถนัดแล้วเขาถนัดแล้ว
นั่นถนัดเทพ
ถนัดแล้วเพราะว่ากันตั้งแต่เกิดมานี่
ตั้งแต่ก็บ่นิ้ว
เออเกิดมา
เลย
เออมันถนัด
อยู่สมุทรสาคร
ก็เลยว่า
อยู่สมุทรสาครอยู่กระทุ่มแบนมันถนัด
ถนัดแล้วนะ
เพราะว่ามันลึงแล้วเขาไปอยู่ตั้งแต่เกิดนี่นะคือนิ้วเห็นปะยุ่งเทียบตั้งแต่น้อยเท่านี้
เออ
นั่นแหละเอามาอยู่บ้านเฮา
น้ำเย็น
ไหนเด้
บ่แล้ว
แต่ฟังหูอยู่แต่ไอ้เว้าไอ้อยากไปได้อยู่แต่
บ่ถนัดบ่ถนัด บ่ถนัด
แต่ฟังหูเรื่องอยู่แต่เว้าบ่ได้
อ่า
โลบักพริกมันบ่
เสียบอยู่แต่ว่าเผ็ดบ่า
ขนาดตอนน้อยๆนี่
ตายได้
ก็คือแล้วกับ
เออเผ็ดคักมา
จำเจ้าซะ
ว่าจำเจ้าล่ะอันนี้ว่าถ้ามีลูกบวชอยู่คือ
อยากให้โลกไปนอนกับลุงนะ ไปนอนกองฟางนะอุ่นๆ ไปนอนกับลุงอุ่นๆดีกว่านะไป มันไม่มีหรอกไอ้พวก
บ่ได้แล้ว
จระเข้อะลูก ไปนอนกับลุงดีกว่านะ
ว่ามันเข้าไงเด้อ เข้าไงอยู่รอคู่สายอย่าไปใกล้สิเพี้ย
บอกว่าเป็นยึดตะคน
พอแม่ว่าหัดจะหน่อย
เขาว่าเป็นยักษ์ขึ้นเนี่ย
ว่าหัดเขากิน
เขาว่ากิน
เขาว่ากินดิ
เขาก็กินจะหน่อยแม่ว่าหัดจะหน่อย
เพราะเนี่ยบ่ส้มจุ
คือปากว่ามันบ่ทุ่มปากเนี่ยแต่ปากมันก็บอกว่า
มันเป็นน้ำข้น
ปากมันไว้
เดี๋ยวจำบ่ได้
มันทุ่มได้เนี่ยแต่ไหน
นี่บ่ซุ่มน่ะหูจักอยู่ว่า
กินแต่ได้ก็
จำบ่ได้
หักหลาน
มึงเป็นบ้าบ่เขากินตัวของมีวิตามิน
ยัดปาก ยัดได้ปาก
มันทุ่มตาของผมเป็นบีบปากเอาไว้ เราด่า แต่บอกหยอด
เออ
บ่มันบ่ทันไงเขาบ่ให้มันกินเลยว่า
เออ
เป็นบ้าบ่ของมีวิตามินมึงเป็นบ้าบ่แต่มันกินรวดไปอย่างนี้มามันสิได้กินตัว ด่าข่อยก็บ่ลืมนะ ด่าข่อย
เออ
เขาจะกินเขาที่ทำได้เหรอ ผมว่ามันทำตัวหนู
ตัวโน่อยู่บ่อยคนหนึ่งคือบ่อยนี่แหละอนุบาลก็คน
ก็อนุบาลบ่ อันนี้คนหนึ่งทำได้ทำหนึ่งจำได้ว่า
บ่ไอ้ถ้าบอกตัวโน่
ว่าใหญ่เติบอยู่
บ่เดี๋ยว
คือไปเรียนหนังกิน
คนมัน
ไปเกียบอยู่แต่ก็ป่วยไม่เนี่ยสั่ง
ใหญ่เติบอยู่ว่ายังบ่ซุ่มจำที่
ไม่เนี่ยสั่งไป
เอียกอากเอียกอากก็บอกยอดหยุดน้ำต้นกล้วย
มันขึ้นมาฆ่ากันหมดนะ
เออ เออ เออแม่
ยอดอยู่พาบอกอยาก
แต่บอกไม้ถ้าบอกตัวโน่แต่บ่อยใหญ่ก็นั้น
ไปเยียบกิ่งหนังกินแล้วกันไปเตะก็ป่วยเนี่ยหมุนเราศูนย์น่ะนะก็ถึงเลยขาได้เป็นบ่ได้ขามันนอนรับเราเป็นปีบ้าน
กูต้องเอาบัตรนอนหลับ
กูสิเอามันนอนหลับของ
กูยายสังเราเอาบัตรนอนหลับแล้ว เออ ก็กล้วยเราอยู่นี่
มันไปเฮ็ดหนังกินกับบักไหม
เอียกอากเอียกก็กล้วยเตะพวก เตะกันมุนเบิดอะก็กล้วย
เตะก็กล้วย
เออ ไปไล่ตีเขายามมื้อแลง
ดื้อก็
บัตรนอนหลับหมดว่า
กูเดี๋ยวบอกมึงนอนหลับมาซั่นบาดนี้
นั่งบักยอดนั่นแหละ บักยอด บักยอดนอนหลับอยู่
มันต้องมีต้นม่วงอยู่หั่น แล้วก็เป็น
เออ
เป็นต้นหมากบาดาลอยู่หั่น
เออ
เออ นั่นละ เราไปตีบักยอด บักยอดนอนหลับอยู่
กินไป
อันตอนนี้มันก็จำบ่ค่อยได้ แต่ว่าต้นม่วงบาดาลต้นหมากอยู่หั่น
ยอมได้เหรอผม ยอมได้เหรอ
ยอมเป็นเพื่อเป็นสิบกลายเป็นสี
แดงก็จะบอก
กลายเป็นสีที่บาไปเลยแบบ ไม่ก็เป็น
แต่แดงงามไปจังหนึ่งอะ
สีผ่องมันจังงามอยู่หัวอีผ่อง
มันคือขาวกับจะบาดย้อมผมเกินเขา มันขัดผิวน่ะ ขาวนี่หว่า อยู่ตรงนี้คือขาวแต่เนี่ย
เดี๋ยวบ่ถืกแดดเนาะ
บ่ ขาวนี่เนาะ
บ่ถืกแดดเนาะ อยู่แต่
บอกไม่ได้ลูกพี่เจ้า
อยู่แต่ห่ม
บ่ไปบอกไปอีกเด้อ
แต่ห่มแต่กบเนาะ บ่ถืกแดด เฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวแย่คนขี่รถไกลไปทางใต้เด้อ
เดี๋ยวไปหาหยอกหมามั่วๆ เลยมึงเด้อ
เออ
ไปหาหยอกหมามั่วๆ เลยมึงเด้อ
เนี่ยก็ขี่รถไกลไปทางใต้เด้อ เดี๋ยวว่าหยอก เป็นเรื่องที่เจ้า
โอ้ย ไป
คนมีประวัตินะ
กูอยู่เรื่อยบ่ไหวเลยว่ะ ฟื้นว่ะ
ปฏิว่า เออ บักแห้งว่าเหนือด้วยอีก เอาอีกแล้ววันนี้ว่ะ
โอ้ย เพราะว่าจั่งใด ลงไปตายหยังบ่คุ้มใจ เจ้าของอยู่คุ้มกลาง ลงไปตายหยังบ่
มั่งลูกมันเป็นบ้า
หยุด
ลูกมันแอว มันเห็นบักไหม ลูกมันบอกกินบักไหม ย่านบักไหม
มันสิมาตายหยังว่าตัวว่า มันไปหาอีน้อยอยู่ทุ่งหมดแล้วว่ะ
เด็กน้อยมันเห็นก็ย่าน
เที่ยมันลอยไปหยอกหมาบักห่านี่
มันเคย
คุณมาว่ะ เฮ้ย เบิ่งเขาเบิ่งหยังมาล่ะ เขาบ่จักว่าบางทีมันเลียนลงไปเล่นกับหมาอยู่พู้นบาดนี่ มาเสือกนำนะ แม่มึงจังบ่บาดนี่กูว่า เฮ็ดงาน
ว่ามันติดลมดิ
เฮ็ดงานนำกันบ่นะ นะ เฮ็ดงานนำกัน
เฮ็ดงานนำกันคือสิเลิกบ่พร้อม
เลิก คือเลิกบ่พร้อมกันเนาะ
เออ กินเดียว
ไปเรียนได้บ่โก้ ไปหยอกบ่โก้
ลงไปตายบ่คุ้มใจยังบ่ไหว ขวางอยู่คุ้มกลางก็ได้ เดือดร้อนกูอีก
ด่าที่
เออ มื้อเช้าตาร้อนนั้นไปสุมอีกมื้อเช้านั่น อ้อ บักบ้าอีกแล้ว กูมาฮอด เห็นบ่ล่ะ ยังว่าอีกอยู่ หายเฮาอีก โอ้ย อีหยังอีกเนาะวะ สองตัวเลยมันชอบไปสุมไฟประจำเลย อย่าลงไปแท้ๆ คุ้มใต้เป็นเรื่องเลยศูนย์
ไปก็ไปพร้อมกัน ห้ามไปคนเดียวเด้
โอ้ย เงือดไหล
สิไข้อยู่ สิบ่ตื่นน้ำอยู่นั่น
แช่น้ำอยู่บ่
แช่น้ำอยู่บ่
อยู่หน้า แช่น้ำแห้ง มีฝักบัวพร้อม
โอ้ย ไปท่งพุ้น ไปนอนท่งพุ้นไป
ไปครับ
เพื่อนก็ดีไว้ท่ง
มีไฟส่อง มีไฟฉายใส่หน้าผาก แล้วก็เราก็เดินไปหาส่องหนูไง แล้วก็นอนกองฟางอยู่
จ้าพี่น้อง สาวน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของสาวน้อย สาวน้อยและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า